อ้าวสวัสดีครับ ผมเจ้าไก่นะครับ วันนี้พามาเที่ยวสวนมะระจีนของพี่ประสิทธิ์
ครับ
ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี อ้าวเล่าให้ฟังหน่อยครับ ตอนแรกที่ยังไม่รู้จัก Line07 กับบูมิโน่เนี่ยมะระมันเป็นอะไรบ้างครับ
มันเป็นยอดหงิกครับพี่ มันยอดหงิกก็อย่าง
ยอดหงิกหยิกยังไง
อย่าง มันคือหงิกแบบเพลี้ยไฟ
มีตัวอย่างไหม มีตัวอย่างไหมหงิก
นี่ไงนี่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 
อ่าอ่า
ยอดมันหงิกอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปหายาครับ
ยอดหงิกยอดแข็ง อ่ายอดไอ้โต้งที่เขาเรียกกันนะนะ
ครับ
อ่าครับ
ก็ไปหายาตลาดมาฉีด มันก็มัน มันก็ไม่ค่อยหายเท่าไหร่
ไม่ค่อยหาย
ครับ มัน
คือคือถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว ต้นมะระมันจะแจ้ไม่แตกแขนงเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ไม่แตกเลย พอไม่แตกเราก็ไม่ได้
ก็คือ ผลผลิตเราเสียหายแน่
ผลผลิตเราเสียหาย
อ่าครับ
คือเราก็จะเจ๊งว่าง่ายๆ
ฮะ
จะเจ๊ง
<laughs> จะเจ๊ง
ครับ
อ่า แล้วพอดู YouTube ผมแล้วก็คิดว่ามันน่าจะช่วยได้
น่าจะช่วยได้ก็ลอง
ก็เลยลองเสี่ยงมาใช้
<laughs>
<laughs> อ่าแล้วเอามาฉีดพ่นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็เนี่ยอย่างที่เห็น
อ่า
มันดีขึ้นเยอะไง
ดีขึ้นเยอะ
ครับ
อ่า
จากยอด
ดูจากยอดที่มันเคยเป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นมันข้อมจะถี่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยข้อมจะถี่
อ่าข้อมันจะที ครับ
พอฉีดไปแล้วปุ๊บมันก็จะคลายขึ้นมาอย่างนี้
คลายขึ้นมาอย่างนี้อ๋อ
ครับ
ยอดมันก็จะใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้น เขียว
แขนงเขียวขึ้น
ครับ
แขนงเยอะขึ้น
ใช่
อืม ปก
แต่ไอ้ที่เป็นอยู่มันก็มันก็ต้องรอหน่อย อย่างเงี้ยมันก็ต้องรอหน่อย
อ่า ถ้าเป็นเยอะๆก็อาจจะรอหน่อย
ครับแต่ว่าได้อยู่แล้ว
กระ กระตุ้นมันหน่อย
อย่างนี้ได้ ครับ
อืม
ขึ้นได้อยู่
ฉีดไปกี่รอบครับ
แปลงนี้สองรอบ
สองรอบ
ครับ
สองรอบแล้วเรารู้ได้ไงว่ามันเปลี่ยนแปลง
ก็ดูจากสภาพ
ดูจากสภาพยอดที่มัน
ใช่ใช่
มันแตกขึ้นมาใหม่
ใช่
ว่ามันคลายหรือไม่คลายใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า แสดงว่ายาชุดนี้ก็ใช้ได้ผล
ใช่ได้
ตอนแรกคิดไหมว่ามันจะได้ผล
<laughs> ก็บอกตรงก็ไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะก็คือต้องเสี่ยง
เออไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ เออก็เลยต้องเสี่ยงเพราะเราปลูกไปแล้ว
ต้องเสี่ยง ใช่เราคือเราหาอะไรไม่ได้แล้วไง
เออ อ๋อ แสดงว่าใช้มาหลายอย่างเหรอ
หลายอย่างก็ปรึกษาอาจารย์แล้วก็ยังไม่บางทีมันก็ไม่ค่อยคลาย
อ๋อ บางทีมันก็ไม่ค่อยคลาย
เออ
อ๋อ
ก็คุยกับอาจารย์อยู่ต่างคนต่างแบบไงอะกูมียาดี
ครับ
อาจารย์บอกกูก็มียาดี ผมก็บอกผมก็มียาดี
อ่า
ลูกศิษย์ก็มียาดีแต่พอคุยไปคุยมาเอายาตัวเดียวกัน
<laughs> อ๋อ ก็คือว่าสั่งมาใช้เหมือนกันแล้วช่วยได้เหมือนกัน
สั่งมาใช้เหมือนกันแต่เขาชุดเล็กผมชุดใหญ่
อ่า ครับ แต่ก็คือตัว Line07 กับบูมิโน่เนี่ยช่วยได้จริงสำหรับปัญหาเรื่องมะระยอดแข็งยอดแหลมยอดไอ้โต้งใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วการติดดอกออกผลดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
แล้วก็ลูกมันก็ได้ขึ้นมา
ลูกก็ความหมายคือว่าติดลูกออกมาอีก
ผลผลิต ได้
อ่า
ได้ขึ้นมาอีก
ปัน ครับ
จากที่เราเคยได้สักร้อยโลต่อแปลง
ครับ
ต่อกระป๋องเนี่ยมันก็ขึ้นมาสองร้อยสองร้อยกว่า
อ่า อ่า ครับ
ก็ได้ประมาณอยู่อาทิตย์หนึ่ง
อืมก็ช่วย
แล้วมันก็จะลงแล้วก็จะขึ้นอยู่เงี้ย
ช่วยให้ผลผลิตเรากลับขึ้นมาได้เก็บเกี่ยวขึ้นอีก
ครับ
อ่า แต่เรื่องปัญหายอดแข็งยอดแหลมเนี่ย
ยอดแข็งยอดโต้งเนี่ยได้แน่
ช่วยได้จริง
ได้จริง
อ่ะ ขอบคุณมากครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ